กดเลขนี้ ยี่สิบสาม
สองเหลนพิเรนทร์ข่าว ข่าวสุดแซ่บ
เฮิงเฮอเฮิงเฮย
เออ
นี่ช่วงนี้ข่าวโคตรแซ่บ มันแซ่บถึงใจ
เออนี่มันข่าวหรือว่าต้มยำ
อ๋อต้มยำจะบ้าไง
อ้าวเหรอ
ข่าวนี่แหละ
มันข่าวอะไรล่ะเออ
ไอ้ มีคุณย่าวัยแปดสิบสี่เป็นคนอิตาลีไม่ใช่ไทยเออ
เออ เขาฟ้องหย่าสามีก็เป็นคนอิตาลีแหละไม่ใช่คนไทยเออ
เฮ้ย อืม ก็คุณย่าวัยแปดสิบสี่ฟ้องหย่าสามีวัยแปดสิบแปดไง
เออ เออนี่ สาเหตุที่ฟ้องหย่า ท่านเชื่อไหมล่ะท่านเชื่อไหม
เชื่อ
อ้าวยังไม่ได้เล่าอะไรเลย
แต่ฉันรู้เรื่องกับแกไง
อ๋อเออใช่แก
เราจะบอกเขาเออเชื่อไหมล่ะเออว่าเชื่อไหม
อ๋อแกแกเชื่อได้ เชื่อไหมเออ
คุณย่าเซ็งสามีเพราะว่าแกมีเซ็กไม่ไหวก็แกไง
เออ อ๋อมีเซ็กไม่ไหวนี่ทำได้แค่เดือนละสองครั้งคุณย่าบอกยัง
มีเซ็กไม่ไหว
ไม่หนำใจ
เออแม่อยากถามคุณย่ากี่ครั้งเราหนาถึงจะเข้าใจอ่ะ
เออก็เดือนละสองครั้งเนี่ยก็พอดีกำลังสบาย
สบายอะไร
เอ๊ะไม่ไม่เมื่อกี้เขาร้องอะไรไหม
เดือนละสองครั้งเนี่ยว่าพอดี กำลังสบาย
ดีสบายใจเออ
อ๋อสบายดีเออสบายใจ
สบายใจเออ
เดือนสองครั้งแล้วก็พอดีและถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวช็อกตาย
เออ เอชาเอชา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 
ชา ชา ชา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 แล้วก็ช็อกตาย
จะช็อกตาย แก่แล้วไหว
คุณเท่งท่องสุกุลได้ไหมตอนนี้
เอาได้สิ
จริงอ่ะ
เออ
สองหนึ่ง
สอง
สองสอง
สี่
สองสาม
Workpoint
สองสาม
Workpoint
สองสาม
Workpoint
ทำไมอ่ะ
เอาจะกดดูช่อง Workpoint ต้องกดหมายเลขยี่สิบสามคุณพันจะดูช่อง Workpoint นะต้องกดหมายเลขยี่สิบสาม หยิบรีโมทกดหมายเลขยี่สิบสามช่อง Workpoint
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม